นะครับยังอยู่กับเปิดบ้านมดดำครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ออกอากาศไปเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยประทับใจกันแบบสุดๆเลยนะฮะแล้วก็อยากจะรู้สิ่งหนึ่งที่คนถามกันครับเรื่องขนมจีนขอหวยเนี่ยแหละฮะแล้วความเชื่อพี่กุ้งที่มีต่อป๋าอันหรือพ่อชูชกครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีแล้วนะครับสวัสดีคนและนั่นนั่นน่ะนี่ต้องนั่งเฝ้าอย่างนี้ตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วสงสารเนี่ยยืนอยู่ทั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็เลยเอาเก้าอี้มาให้หน่อย
ไออันนี้อันนี้เลื่อนขั้นใช่ไหมคะ
อันนี้ให้นั่งหน่อย
วี ไอ พี นิดนึง
และแน่นอนน้องๆสองคนนี้คือลูกศิษย์
ใช่ค่ะ
ลูกศิษย์อีกครั้งหนึ่งฮะแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกี่เพ้าค่ะ ตบหน้าปรับโงเห้งตบหน้าใบเอิญชนกค่ะ
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตาต้านะคะ ร้านตาต้ามาสาดซานฟรานซิสโกตบหน้าโกอินเตอร์ค่ะ
อ๋อก็เรียกได้ว่าเอออยู่ที่ซานฟราน
ใช่
อันนี้คือ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพ
ร้านอยู่ตรงไหนลูก
ร้านอยู่หมู่บ้านสัมมกรซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพวกคุณจะต้องไม่ใช่เป็นเด็กธรรมดากันแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นอายุกันเท่าไหร่กันเนี่ย
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปด
สามสิบสี่ค่ะ
ก็เท่าๆนี่เท่ามาดาม
ใช่ใช่
เปิดสองหนึ่งปีมาเมีย
ใช่ถูกต้องเขายังมีใช่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสองคน ที่การที่จะมีเงินล้านเนี่ยมันไม่ธรรมดา ที่จะมา เรียนวิชานี้ จุดเริ่มต้นที่คุณรู้จักกับคุณกุ้งไปรู้จักได้ไง
สำหรับตาต้าก็คือดูจากรายการ วี ไอ พี แล้วก็อยากจะลองไม่อยากฉีดโบท็อกซ์ไม่อยากใช้สารเคมีก็เลยมาลองตบหน้าดูยอมเสียสามหมื่นมาตบหน้าดูพอได้ผลก็คิดว่าอยากจะเอาภูมิปัญญาไทยเนี้ยไปให้คนต่างชาติได้รู้จักอะค่ะ
แล้วหนูล่ะคะนี่เด็กเอ
อ๋อ
แบค นะคะนี่กำลังจะบอกว่านี่เด็ก
ใช่ค่ะ
เอ แบค ของจริงๆปริญญาโท เอ แบค นะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเด็กสาวแต่งตัวเปรี้ยวๆ
เออเป็นสไตล์คิคุมากกว่า
เป็นสาวแอ๊บแอ๊บ
อ่านิด
เหมือนแอ๊บ
แล้ว
นึง
แอของคุณแม่
แล้วรู้จักนักกุ้งได้ไงลูก
รู้จักนะกุ้งนะคะ ตั้งแต่อยู่มัธยมค่ะ
ฟังแล้วเหมือนนักกุ้งจะแก่เลยลูก
แล้วรู้จักตั้งแต่อยู่มัธยมได้ไงคะ
ก็เห็นตามทีวีออกตามสื่อเนี่ยแหละค่ะโทรทัศน์ แล้วคือกี่เพ้าเนี่ยเห็นแล้วแบบว่าเราชอบทางสวยธรรมชาติ เราไม่อยากจะไปโบท็อกไม่อยากเสริมศัลยกรรมอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่า เอ้ย เราจบปริญญาตรีแล้ว เริ่มเรียนปริญญาโท เออ ลองมาทางสายสายศาสตร์วิชาชีพนี้ดู แล้วพอเรามาเห็นผลจริงเราก็เลยชอบ ชอบเสร็จก็เลยขอเรียนเลย
หนึ่งล้านบาท
ใช่ค่ะ
ตอนไปขอเงินพ่อเงินแม่ไปบอกว่าไง
คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนค่ะ
แล้วได้ไปตบให้คุณพ่อคุณแม่ยัง
ตบเรียบร้อยค่ะ เปิดร้านเรียบร้อย เปิดไปไปเอ่อตอนนี้ก็คือครบปีแล้วค่ะ
เปิดได้หนึ่งปีแล้วค่ะ
แล้วทำไมถึง ทำไมถึงมาเอาเป็นแบบว่าโง่เฮงคะ
เพราะว่าศาสตร์ของการตบนะคะ และศาสตร์ของโงเห้งมันช่วยทำให้ชีวิตคนเราเนี่ยมีหน้าตาที่ดีขึ้น ทำไมบริษัทใหญ่ๆถึงรับคนด้วยโงเห้ง
อ่ะถูกต้องอย่างเออโอเคเข้าใจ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 
อย่างซี พีอย่าง ค่ะ เพราะว่า ใบหน้าคนเราเนี่ยมันเป็นสิ่งแรก อวัยวะส่วนแรกที่คนจะมองนะคะ การที่มีใบหน้าดีทำให้แบบเอ้ยคนนี้น่าคุยด้วยน่าน่ารู้จักน่าค้นหา เพราะฉะนั้นการนำศาสตร์โงเห้งมาปรับ ในการตบหน้าด้วยเนี่ย เพื่อเป็นการปรับรูปหน้าให้มีความสมส่วน ดึงจุดเด่นมีออร่าขึ้นมา
แล้วเพื่อนหาว่าเป็นบ้าไหมคะหนูเอาอะไรไม่รู้มาใส่หัวเต็มไปหมดถ้าใส่เหมือนชมพู่อารยาก็ยังสวยงามใส่เหมือน
อันนี้ทรงอะไรคะลูกอันนี้ทรง
อันนี้อันนี้ทรงบารมีนะคะนี่มี
เอาทรง
ทรง
ทั้งพระแม่
บารมี
บารมี
กวนอิมนะคะแล้วก็พ่อกวนอูค่ะ
เอออันนี้แม่กวนอิมค่ะ
อ๋อเจ้าแม่กวนอิม
ค่ะแล้วก็นี่พ่อกวนอ
ค่ะพ่อกวนอู
ู
เจ้าพ่อกวนอูแล้วไปเดินสยามใส่อย่างนี้ไหมคะ
เอาไปหมดอะค่ะ
ไป
ฮะ
ไปนั่งทานซุกี้ไปไหนก็ไปหมดอะค่ะ
ไป ใช่ขนาดวันวันแม่ก็พาคุณแม่ไปดูโขนโขนวันแม่ก็ไปลงละครเฉลิมกรุงก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อจบอะไรคะลูก
คุณพ่อจบปริญญาโท เอ ไอ ที ค่ะ
คุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่จบปริญญาตรีเอ่อมเชียงใหม่ค่ะ
เห็นไหมคะลูกศิษย์กุ้งไม่ธรรมดานะคะในขณะที่ตัวกุ้งเองนะคะจบแค่ป หก เอง
โอ้โหแล้วทำไมถามจริงๆถ้าสมมติพี่มีคนมาบอกพี่ว่าให้เอาบ้าบ้าบอๆมาใส่หัวเอาดอกไม้มาใส่หัวแล้วจะรวย ให้ตายพี่ก็ไม่ทำ
ต้องลองดูค่ะ
ความศรัทธา
ใช่มันอยู่ที่ความศรัทธาแล้วพอเรามายืนตรงนี้เนี่ยถามว่าชุดมันแปลกไหมมันแปลกตาแต่ก็สวย
นี่คือไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์ใส่อย่างนี้ไหม
ก็แต่งค่ะ
หรือหรือหรือไม่กล้าออกจากบ้านไปไหนเลย
โอ้ยไปหมดนะคะ
ไปหมดแล้วค่ะ
มีรูปลง Instagram ลง Facebook ก็คือลงหมดอะค่ะ
ลงหมด
ก็เนี่ยค่ะจะซื้อขึ้นอันเนี้ยไปซานฟรานเนี่ยค่ะ
ฮะ เขาจะให้ผ่านตมหรือเปล่าเขาจะให้ผ่าน immigration หรือเปล่า
ให้สิคะ
แล้วคุณต้องไปยืนข้างหน้าหน่อยรองเท้าเป็นยังไงอืม
รองเท้าเป็นอย่างนี้ค่ะต้องคนละ
นี่ค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะตรงตรงข้างหน้าเลยค่ะเออเนี่ย
นี่ค่ะ สวยไหมคะ
คุณบ้าหรือเปล่า
ไม่ว่าค่ะ
การจะแต่งตัวแบบนี้ได้นะคะหนึ่งจะต้องมีความศรัทธาในอาชีพก่อนนะคะสองศรัทธาในความเป็นตัวเองนะคะเอกลักษณ์ต้องทำยังไงลูก
สร้างทุกวันค่ะ
ต้องสร้างทุกวันนะคะเอกลักษณ์ต้องสร้างทุกวันถ้าคุณไม่แต่งทุกวันไม่สร้างทุกวันเขาไม่เรียกว่าเอกลักษณ์
แล้วคุณกุ้งคุณไปไม่สงสารเด็กเหรอให้คุณให้เด็กแต่งตัวอย่างเงี้ย
ไม่หรอกกุ้งก็บอกบอกเขานะว่าถ้าคุณเลือกที่จะเส้นทางในสายอาชีพนี้แล้วนะคะกุ้งต้องดูตั้งแต่ผ่านการคัดอย่างกี่เพ้าเนี่ยมาเรียนนะคะกี่เพ้าใช้เวลาผ่านการคัดประมาณ สามสี่ เดือนหรือเปล่าลูก
สองสามเดือน
อ๋อคือไม่ใช่มีเงินล้านแล้วคุณจะสอนเลย
ประมาณสาม ใช่ค่ะนี่ สามสี่ เดือนนี้ผ่านการคัดก็ใช้เวลาสองปี
ใช่
สองปีนะคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเอาตังมาเตรียมเรียนฉันไม่พร้อมที่จะสอนกลับไปก่อนสองปีค่อยมาใหม่แต่นี้เข้ามาทั้งพร้อมคุณพ่อกับคุณแม่ ถูกไหมคะนี่ใช้เวลาสามเดือนเราถึงจะรับเงินล้านคุณแต่นี้เราใช้เวลาสองปีให้คุณคิดว่าเพราะถ้าคุณก้าวมาในอาชีพแล้วคุณไม่สามารถเป็นคนปกติได้ มันไม่สามารถแล้วค่ะ
ก็คือเป็นคนบ้านั่นแหละ
<laughs> ต้องมีเอกลักษณ์ไงคะเป็นเอกลักษณ์ที่ทั่วโลกต้องมาทำข่าวนะคะทั่วโลกต้องมาทำข่าวทุกอย่างอะค่ะมันคือเราจะต้องดูว่าการที่จะเป็นหนึ่งในสิบของโลกเอกลักษณ์ของคุณคืออะไรนี่ตบหน้าโกอินเตอร์ทำท่าตบหน้าโกอินเตอร์สิคะ
ตบหน้าโก
โก
นั่นไง
อินเตอร์
อินเตอร์ ทำท่าตบหน้าปรับโงเห้งสิคะลูก
ตบหน้าปรับโงเ่เฮงค่ะ
ตบหน้าปรับโงเห้งทำไมต้องเป็นท่านี้คะลูก
อันนี้เด่นดังรวยนะคะและ
ในสายอาชีพ
สายอาชีพตบหน้าค่ะ
ค่ะ เหมือนเหมือนถ้าลูกศิษย์จะมาเรียน กุ้งก็จะต้องมองเขาแล้วกุ้งจะบอกว่าหาพรสวรรค์ในตัวคุณให้เจอ แล้วใช้มันทำเงินให้ได้
ตั้งแต่มาเรียนไปได้ทำเงินถึงล้านยัง
โอ้เปิดมาปีนึงนี่ก็เกือบถึงแล้วค่ะ จากตบหน้าโดยเฉพาะ
จริงๆแล้วเออค่าตบหน้าสามหมื่นยี่สิบคน ถึงไหม จะถึงล้านแล้วนะหกแสนละ
หกแสนแล้ว
หกแสนแล้วค่ะแล้วทั้งปีจะจะไม่ได้เลยเหรอคะยี่สิบคนเนี่ย
แล้วตอนนี้มี
อืม
การที่คนมาเรียนหนึ่งคนต้องใช้เวลานานแค่ไหน